สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาตามข่าว POCO F5 กันนะครับ แต่หัวข้อข่าวเนี่ยมันเป็น Redmi Note 12 Turbo นะครับ แต่จะเกี่ยวข้องกับ POCO F5 ไงเดี๋ยวมาดูกัน คลิปนี้ผมเปิดข่าวแปลสดเลยนะครับ จากเว็บไซต์ xiaomiui.net ก็ตามชื่อเว็บนะครับ เป็นเว็บไซต์ข่าวโทรศัพท์มือถือที่เน้นข่าวของโทรศัพท์แบรนด์ Xiaomi และแบรนด์ลูกในเครือนะครับ Redmi Note 12 Turbo จะเปิดตัวเร็วๆนี้ รูปนี้น่าจะเป็นรูปตั้งแต่ข่าวหลุดก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ยืนยันว่าเป็นรูปเครื่องจริงนะครับ Redmi Note 12 Turbo รุ่นใหม่ จะเปิดตัวเร็วๆนี้ โดยจะเป็นรุ่นท็อปๆของตระกูล Redmi นะครับ จะเน้น performance ก่อนในข่าวเขาบอกว่าจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่จวดที่สุดในซีรีส์ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวหลุดมาบ้างเรื่อยๆนะครับสำหรับ Redmi Note 12 Turbo แต่นี่คือข้อมูลล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าจะเปิดตัวที่จีนเร็วๆนี้ แล้วก็ตัว global version เนี่ยนะครับ ก็จะใช้ชื่อเป็น POCO F5 มีข่าวหลุดก่อนหน้านี้เกี่ยวกับ Redmi Note 12 Turbo ตั้งแต่ช่วงการยื่นจดทะเบียนนะครับ หรือ Certification เนี่ยก็พบว่าจะเป็นระบบชาร์จแบบ Fast Charge 67 วัตต์นะครับ คาดเดากันไว้ว่าชิปเซ็ตเนี่ยน่าจะเป็น Snapdragon 7 Gen 1 ตัวตีบวกนะครับ คือเป็นพื้นฐานของรหัสชิป SM7475 แต่เอามาตีบวก โดยคาดว่าอาจจะใช้ชื่อเป็น Snapdragon 7 Plus Gen 1 หรือไม่ก็เป็น Snapdragon 7 Gen 2 ไปเลย อันนี้ตรงนี้ข้อมูลยังไม่แน่ชัดนะครับผม ยังเป็นการคาดเดาอยู่ แล้วก็มันมี build ROM นะครับ เป็น ROM ภายในข้อมูล build ROM ภายในหลุดออกมา ว่าในส่วนของ ROM จีนเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว รุ่นนี้จะใช้ codename ว่า Marble นะครับ ROM ภายใน build ล่าสุด 14.0.2.0 นะครับ T M R C N X M ตรงนี้ผมบอกนิดนึงสำหรับโค้ดตัวหนังสือของ ROM Xiaomi นะครับ T คือเวอร์ชัน Android Android T Tiramisu เป็น Android 13 นะครับ CN นี่คือประเทศที่วางจำหน่ายคือ China และ XM ก็คือ Xiaomi นะครับผมประมาณนี้ จากข้อมูลของ Build ROM เนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่าจะเปิดตัวเป็น Android 13 นะครับ ครอบทับด้วย skin MIUI 14 ก็ตามที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับว่าไอ้ Redmi Note 12 Turbo รุ่นใหม่เนี่ยที่จะวางจำหน่ายที่จีนเนี่ยมีการคาดการณ์กันว่านะครับ จะขายในภูมิภาคอื่นด้วยนะครับ ในตลาดอื่น โดยจะ rebrand เป็น POCO F5 นะครับ แต่จะยังไม่ขายทันทีตามหลังที่จีนนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลของ ROM Global ที่ได้มานะครับ EEA เนี่ยก็คือ EU Global นะครับ เครื่องไทยเราก็จะใช้ตัวนี้ โค้ดกลางนี่จะเป็น MI แล้วก็ IN โค้ดกลาง IN นี่จะเป็นเครื่องที่จำหน่ายในอินเดีย ในข่าวเขาบอกว่า ROM MIUI 14 Android 13 ของ POCO F5 เนี่ยนะครับยังไม่สำเร็จเสร็จเรียบร้อย แต่จากข้อมูลตรงส่วนของเวอร์ชัน Build ROM เนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะชัดว่าจะมีการวางจำหน่ายในภูมิภาคอื่นๆ ด้วยเช่นกันนะครับ โดยเขาคาดการณ์กันไว้ว่า POCO F5 เนี่ยนะครับที่จะรีแบรนด์มาจาก Redmi Note 12 Turbo เนี่ยจะมีการเปิดตัวในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจะมาทำอัปเดตให้อีกทีนะครับผม แต่คิดว่าข่าวรอบหน้าเนี่ยน่าจะเป็นกำหนดการยืนยันการเปิดตัวที่จีนแล้วล่ะ แต่ส่วนตัวผมติดนิดนึงนะครับ ตรงไอ้เทอร์โบเนี่ย เอาจริงดิ รอยืนยันความชัดเจนกันอีกทีครับ เพราะว่าข่าวลือก่อนหน้านี้คือ POCO F5 เนี่ยจะได้ใช้ Snapdragon 8 Gen 1 เลยนะครับ แต่จากข้อมูลล่าสุดของข่าวนี้นะครับ กลายเป็นว่าจะเป็น Snapdragon 7 Gen 1 ตีบวกนะครับ เดี๋ยวไงรอดูข่าวกันอีกทีครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุก Subscribe นะครับผม ขอบคุณที่สนับสนุนกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพครับทุกท่าน สวัสดีครับผม